น็อตออกมากินข้าวได้แล้วลูกวันนี้พ่อทำปลาแดดเดียวกับแคบหมูไว้ด้วยนะลูกอร่อยเลยลูกเอ้ย
กับข้าวแคบหมูกับปลาแดดเดียวแบบเนี้ยใครจะไปกินลงเหม็นก็เหม็น
พ่อพ่อครับพ่อ พ่อนั่งให้ดีกว่านะครับพ่อ นี่แนท เธอมาที่นี่ทำไมอ่ะเธอต้องการอะไรกันแน่ฮะ
นี่น็อต นี่เพื่อนของลูกอะน็อต
เรียกว่าอดีตแฟนจะดีกว่าค่ะไหนล่ะสัญญาสัญญาที่บอกว่าจะซื้อทองให้ฉันสิบบาทบ้านอีกสองหลังแล้วนี่อะไร บ้านไม้เก่าๆแม้แต่ขี้ไก่เนี่ยยังไม่จะเกาะเลย
แนท เราเลิกกันไปนานแล้วเราจบกันไปตั้งนานแล้ว ทำไมเธอต้องกลับมาทำร้ายครอบครัวฉันเนี่ย
จบเหรอจบแบบที่ฉันต้องหอบฝันไว้กับเศษกระดาษอย่างนั้นเหรอ
ก็ตอนนั้นเป็นตอนที่เราคบกันไง ตอนนั้นฉันยังไม่รู้ว่าเธอเนี่ยไม่รักฉันแต่เธอรักในเงินที่ฉันหามาได้ต่างหากอะ
งั้นเหรอและไอ้บ้านที่พาฉันไปเลือกแล้วก็แหวนที่พาฉันไปเลือกเนี่ย ก็หลอกฉันงั้นเหรอ
ฉันก็อยากให้มันเป็นจริงนะ แต่พอฉันรู้ว่าเธอดูถูกพ่อฉันดูถูกครอบครัวฉัน ฉันก็รู้ได้เลยว่าเราอะอยู่ด้วยกันต่อไม่ได้แล้ว
ใครก็ได้ที่ดูถูกอะพาแฟนมาบ้านทั้งทีพามาบ้านไม้เก่าๆโทรมๆแม้แต่ห้องน้ำในตัวเนี่ยยังไม่มีเลย มีสิทธิ์พูดอีกเหรอ
นี่เน็ต เธอเลิกดูถูกพ่อฉันได้แล้ว เธอจะดูถูกฉันยังไงก็ได้นะแต่อย่ามายุ่งกับพ่อฉัน ใช่ พ่อฉันเขาอาจจะจนแต่เขาเลี้ยงฉันมาเนี่ยด้วยน้ำพักน้ำแรงของเขาเขาไม่เคยโกงใครและไม่เคยดูถูกใครเหมือนกับเธอด้วย
พี่น็อตพี่นี่แม่งโคตรโง่เลยอะฉันเคยคิดนะว่าพี่เนี่ยคือทางรอดของฉันแต่ที่ไหนได้พี่ก็เป็นแค่ลูกไอ้ชาวบ้านใจฝ่อที่ไม่เคยสู้เพื่อคนที่ตัวเองรักเลย
ฉันจะบอกอะไรให้เธอฟังนะ ก็เพราะว่าเธอไม่ใช่คนที่ฉันรักอีกต่อไปไง
หรอคอยดูแล้วกันฉันจะทำให้พี่เสียดายฉันไปจนวันตาย อี เว้ยบ้านสักคังสับปะรังเคใครจะไม่อยากเยอะเว้ย
นี่น็อตถึงเขาจะสวยมากแค่ไหนเนี่ย แต่ถ้านิสัยและจิตใจเป็นแบบนี้ก็อยู่ด้วยไม่ได้หรอกน็อต
ครับพ่อ พ่อไม่เป็นไรใช่ไหมครับเดี๋ยวผมเก็บอาหารเอง
สวัสดีค่ะคุณพ่อคือว่าหนูชื่อพิมพ์นะคะมาจากบริษัทบ้านยิ้มค่ะจะมาคุยเรื่องโครงการกับคุณน็อตอะค่ะ
นี่ น็อตมีงานทำด้วยเหรอ
น็อตน็อตไม่อยู่ลูกเดี๋ยวพ่อเรียกให้นะ น็อตเออน็อต น็อตอยู่ไหนเนี่ย
นี่เธอ
มีสาวสวยมาหาน็อตโครงการอะไรไม่รู้เนี่ย น็อต เร็วๆน็อต เร็วลูก น็อต
มาที่ไหน ฉันจะ
น็อตเออ
ฉันขอคุยอะไรกับเธอหน่อยสิ น็อตเนี่ยเขามีงานทำด้วยเหรอดูสภาพบ้านสิยังกับคอกเลี้ยงหมูอ่ะ
อย่าดูถูกคนอื่นเลยนะคะบางทีของเก่าอ่ะอาจจะมีค่ามากกว่าของใหม่ที่ดูดีแค่เปลือกนะคะ
ฉันขอเตือนเธอไว้เลยนะผู้ชายคนนี้เขาโกหกฉันทุกอย่างเธออย่าคิดเลยว่าเธอจะได้อะไรจากเขาอะนอกจากความล้มเหลว
ฉันก็ไม่รู้หรอกนะคะเขาอาจจะเคยผิดพลาดแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ดูถูกคนอื่นแบบคุณนะคะ
<laughs> นี่เธอดูสิน็อตเขาอะเคยให้ของแพงๆกับฉันด้วยนะแล้วเธอล่ะได้อะไรจากเขาบ้าง นอกจากกระเป๋าที่สะพายอยู่เนี่ยเหมือนของมือสองเลยอะ
จะรวยจะจนอ่ะฉันไม่สนใจหรอกค่ะแต่การพูดจาดูถูกคนอื่นแบบคุณเนี่ย มันดูน่าสงสารนะคะ
น็อตน็อตมา
อ๋อค่ะ
เข้าใจ
นี่พิมพ์ คุณอย่าบอกนะ ว่า คุณรู้เรื่องทั้งหมดแล้วอ่ะ พิมพ์ ผมต้องขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้ด้วยนะ
อ๋ออ๋อ ไม่เป็นไรค่ะฉันดีใจที่ได้รู้จักตัวจริงของคนตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ
พิมพ์ตอนนี้ผมพร้อมแล้วนะ ถ้าคุณไม่ว่าอะไรอ่ะผมก็พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กับผู้หญิงที่เห็นค่าในตัวผมจริงๆไม่ใช่แค่มองผมที่เปลือกนอกหรือว่าเงินทองอ่ะ
ลูกแต่งเมื่อไหร่เนี่ยคู่นี้
พิมพ์ว่าแต่ วันนี้คุณมาหาผมทำไมเหรอ
อ๋อคือว่า ฉันเอาเอกสารมาให้นะ นี่นะ เอ่อถ้างั้นหนูขอตัวก่อนนะคะสวัสดีค่ะ ไปนะ ส่วนเรื่องนั้น ต้องพิสูจน์ให้เห็นก่อนนะไม่ใช่แค่พูดอะ
มาถึงให้เรา
อะไรกันนะพ่อไม่ใช่เพื่อนกันไม่มีอะไร
เพื่อนทำงานเหรอ
ใช่ครับ
พี่น็อต
เดินดีๆนะครับพ่อ
พี่น็อต เดี๋ยวก่อน พี่น็อต ฉันขอโทษอ่ะ พี่ให้อภัยฉันได้ไหม คุณพ่อคะ หนูขอโทษค่ะ ที่เคยดูถูกคุณพ่ออะพี่น็อต เรามาเริ่มต้นกันใหม่ได้ไหมคะ คือฉันผิดไปแล้วจริงๆอ่ะ
เริ่มต้นใหม่งั้นเหรอ ได้ แต่ในฐานะคนที่รู้จักกันนะ เพราะว่าอดีตอะ สิ่งที่เธอเคยทำกับพ่อฉันเธอดูถูกพ่อฉันแล้วก็ดูถูกฉัน มันไม่สามารถลบล้างอดีตที่เธอเคยทำได้หรอกนะ นี่นะ เธอออกไปซะแล้วต่อไปเนี่ย เธออย่ามายุ่งกับครอบครัวฉันและอย่ามาให้ฉันเห็นหน้าอีก พ่อครับไปกันเถอะครับ
พี่น็อต พี่น็อตเดี๋ยวก่อน พี่น็อต พี่น็อตอย่าทิ้งฉัน พี่น็อต